พัทยา Move On เนี่ยได้นำเสนอ เอส โอ พี เนี่ยไปที่คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดชลบุรีไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ให้ความเห็นชอบแล้วตอนนี้ก็จะนำส่งไปที่ศบคส่วนกลางเพื่อที่จะขอความเห็นชอบซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้แจ้งมาแล้วว่าจะได้นำเสนอเข้าไปพร้อมกันกับทางเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชะอำนะครับไปพร้อมๆกับเราเพิ่งจะเปิด เป็นเฟสที่เปิดในวันที่หนึ่งตุลาคมเหมือนกันนะครับก็ในขณะนี้เนี่ยพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในส่วนของ เอส โอ พี เนี่ยจะเป็นในเรื่องของคล้ายๆกับคู่มือวิธีการปฏิบัติ ทั้งของนักท่องเที่ยวและก็สถานประกอบการที่เข้าสู่โครงการพัทยา Move On ซึ่งก็จะต้องเป็นความสมัครใจของผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวในแต่ละประเภทนะครับ นะฮะซึ่งก็จะมีตั้งแต่มาตรการตั้งแต่ในส่วนของเรื่องการที่รับจากสนามบินมานะครับจะต้องซีลอย่างไรรถ คนขับนะฮะคือเราตั้งแต่ในเรื่องของ สถานที่อุปกรณ์ต่างๆคน นะฮะแล้วก็วิธีการในการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาตามโครงการพัทยา Move On หรือ พี เอ็ม โอ เนี่ยจะต้องปฏิบัตินะครับทั้งภาคนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ทั้งผู้ที่ให้บริการรวมทั้ง ทุกอย่างที่จะต้องใช้นะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นมาตรการที่ได้มีการกำหนดไว้ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือสมุยพลัสหรือที่อื่นเขาทำกัน นะครับซึ่งก็เพื่อเป็นความปลอดภัยทั้งนักท่องเที่ยวที่มา แล้วก็ของผู้ให้บริการด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ ทั้งเราเองนะครับไม่เอาไปติดเขาแล้วก็เป็นการป้องกันที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยว มาติดจากเราอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะเข้มแต่เป็นมาตรการที่ใช้ในพื้นที่อื่นมาแล้วภายภายในเดือนนี้เนี่ยนะครับภายในเดือนนี้ทางศบคเขาจะมีการประชุมทุกอาทิตย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นภายในเดือนนี้เนี่ยทางทททเนี่ยจะเป็นผู้นำเสนอ เข้าสู่ศบคในการพิจารณาเพราะว่าจะเป็นเฟสที่เปิดในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องเสร็จก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งตุลาคม